โหย อ่ะ อ่ะ กดต่อไม่รอแล้วแม่ อ่า เออ ขอหนักๆได้ไหม แจกน้องหน่อยเถอะมาจอง เออ สวย มันต้องอย่างนี้ เออ มาจองมันต้องอย่างนี้แหละ เออ มากับสุดสแกนนะวันนี้บอกเลยต้องได้แหละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ใดที่มีปัญหาด้านการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับเราในเว็บ แลมโบ ห้าแปดเก้า นะ อ่ะ มาลองใช้สูตรสแกนเขาหน่อยว่าสูตรสแกนมันจะปังอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า เออเปอร์เซ็นต์ดีๆโดดๆแบบนี้ก็ต้องมาจองนะ
Yes.
อ่ะวันนี้ อ่ะ มาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ดีขนาดนี้จะแจกเราหรือเปล่า วันนี้นะคะ เอาใจคนทุนน้อยเลยมากับทุนแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น ปรับ bet สองบาทเนาะ กดหมุนมือ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย มาแล้ว scatter เข้าเลย อ่ะ มาลุ้นกันว่าจะแจกเราหรือเปล่า <laughs> เออ มา เออ ได้อยู่ ไหลต่ออีก โอ้โห คูณสี่เข้าไป โอ้โห มาอีก โอ้โห ดอกแรกก็มาเลยนะคะ โดนคูณสิบไปด้วยนะแม่ อ่า สวย อ่ะ โอ้โห ดอกแรกได้มาทั้งหมดนะคะ สี่สิบแปด บาท เพิ่งเป็นสองบาทนั้นเนี่ย อ่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะ อ่า มา อ่ะ ได้อีก โอ้โห คูณสี่มาไหม โอ้โห ไม่ไหลต่อนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ รอลุ้นต่อไปนะ อ่ะ เพื่อนๆ มาดูกันว่า วันนี้ <laughs> มาจองสองของเราจะปังหรือเปล่า อ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร เหลืออีกหกหมุนแน่ อ่า ต้องจ่ายแล้ววันนี้ ขอแบบหนักๆ ได้ไหม ขอหน่อย เออ สวยมาดิ อ่า คูณสี่เข้าไป ไหลต่ออีก โอ้โห อย่างสวยครับเปื้อนๆ โอ้โห มาคูณสิบและบัวบาบมากตอนนี้ ได้มาอีกทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ สี่สิบหกจุดแปดศูนย์ ปังนะ สี่สิบหก บาท กับเบ็ดสองบาทของเรานะ เออ อ่ะ มาลุ้นกันต่อ โอ้โห เหลืออีกสองหมุน เหลืออีกหนึ่งหมุน มาไหม หมุนสุดท้าย อ่า ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ได้มา หนึ่งร้อยเก้า บาทเลยทีเดียว เออ อ่ะ ปรับ bet สู้ไปเลย bet ห้าบาทไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูว่า bet ห้าบาทเราจะปังเท่า bet สองบาทหรือเปล่า หรือจะเกลือ อ่ะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ไม่เข้าเลย อ่า ไม่ได้นะ เออ มาอยู่ สองบาท เออ สวย ห้าสิบ อ่ะ คูณสามเข้าไปคูณห้าไหม เออ สวย อ่า นึกว่าจะเกลือสุดท้ายก็แจกอยู่นะ เออ ใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้ทุนเหลือแค่ไม่กี่บาท อ่ะได้มา สี่ร้อยแปดสิบหก บาท เออ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละ เออ อ่ะ โอ้โห กดไป อ่ะ ไหลต่ออีก อ่ะ ไม่มา อ่ะ กดต่อไม่รอแล้วนะ กดไป เออ ขอหน่อย มา คูณสามจะเข้าไหมเออเข้าด้วย มาคูณห้าไหม ไม่มานะคะ กดไปต่อ อ่า โอ้โห อ่ะ อ่ะ กดต่อไม่รอแล้วแม่ อ่า เออ ขอหนักๆได้ไหม แจกน้องหน่อยเถอะมาจอง เออ สวย มันต้องอย่างนี้ เออ มาจองมันต้องอย่างนี้แหละ เออ มากับสุดสแกนนะวันนี้บอกเลยต้องได้แหละ ปังๆ ได้มาอีก สามร้อยสี่ บาท อ่ะ ปรับ bet สู้ไปเลยนะคะ bet สิบบาทไปเลยนะเพื่อนๆ เออ อ่ะ มาดูกันว่า bet สิบบาทของเราจะปังหรือเปล่านะจ๊ะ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 เอ้ยมาเอาสิอ้าสวยมันต้องอย่างนี้แหละมาจองบอกเลย มันต้องอย่างนี้ เออ ได้มาอีก สามร้อยแปดสิบห้า บาท อะไรกันครับเนี่ย เออ อ่ะ อ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรกดต่อ ยังมีทุนเพิ่มมาเยอะอยู่ กดต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะ วันนี้ฉันมาสู้กับแกแบบเต็มที่มากมาจองเอ๋ย อ่ะ ได้มาอีก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ได้อยู่นะบอกเลย โอ้โห สูตรสแกนเขาปังอยู่นะเพื่อนๆใครนะคะที่ยังไม่เคยลองสูตรสแกนนะ แนะนำเลยสูตรนี้ สูตรสแกนนี้ โอ้โห แจกฟรีด้วย บอกเลยต้องตำ ตำไปเลยจ้ะ ได้มาอีก หกร้อยสี่สิบสอง บาท เออ เอาสิ ทุน ห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆบอกเลย สูตรสแกนปังๆแบบนี้ต้องรีบใช้นะ เปอร์เซ็นต์มันปรับอยู่เรื่อยๆนะ ใครกดเร็วได้เร็วนะบอกเลย อ่ะ โอ้โห แตกมาโบบามากตอนนี้ เฮ้ย ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด ดอกนี้นะคะ ได้มาจุกๆนะคะ เก้าร้อยสิบสี่ บาทเลยทีเดียวนะคะ อ่า ทุนน้อยอย่าไปใจร้อนนะคะ ของแบบนี้ต้องค่อยๆไล่เบ็ดนะคะ ค่อยๆเล่นกับมันไปก่อน แล้วเราพอได้กำไรมานะคะ เราค่อยปรับเบ็ดหนักๆสู้กับมันไปเลยนะจ๊ะเปื้อนๆ เออ มาดิ อ่ะ บอกเลยวันนี้ฉันมา โอ้ย โอ้โหแม่ สวย โอ้โห มาจองกราบงามๆเลยจ้าวันนี้ โอ้โห ได้มาอีก ห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท อ่ะ แต่เรายังไม่พอ เพราะวันนี้เรา โลภมาก แล้วมากับดวงนะจ๊ะวันนี้ บอกเลยวันนี้เป็นวันของฉัน เออ อ่ะ โอ้โห อ่า โอ้โห อ่ะ ไหลไม่หยุดนะจ๊ะไหลเป็นน้ำเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ อ่ะโอ้โห มาคูณสามเข้าไปอีกอ่ะคูณห้ามาอีกโอ้โห อ่าไหลต่อมาอีกอ่ะ โอ้โหมาคูณห้าเข้าไปเออมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โห ตัวแพงเข้าอีกโอ้โหเพื่อน ไอ้เปื้อนรัก บอกเลยนะคะว่าวันนี้มาจองเขามาเต็มเต็มเลยนะเต็มระบบเต็มพิกัดเลยนะได้มาอีก หนึ่งพัน กว่าบาทโอ้โห พอเหอะจริงโอ้ทุนห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆแตกมา สี่พัน กว่าบาทเลยทีเดียวอ่าวันนี้เรามากับสูตรสแกนและก็มากับดวงจริงๆนะคะเพื่อนๆเออแตกมาแบบปังๆไม่ไหวอ่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย